สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ขอต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องบ่าวนามนนะครับผม วันนี้ก็พาทุกคนออกหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้เรา มาโยนเบ็ดฝรั่งครับผมสามคัน โยนไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะมีอาการหรือไม่นะครับผมตามลุ้นกันครับ รอบที่แล้วก็ไปปักเบ็ดนะครับผม <laughs> เดินทั้งคืนนะครับผมได้ปลาช่อนตัวเดียว มันไม่ใช่ฤดูกาลมันเนาะ หากินยากครับผม อันนี้ก็ อยู่หมายแม่น้ำครับผม แม่น้ำปราจีน แล้วก็กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับผม แต่ผมมาเมื่อเช้านี้ปลาขึ้นอยู่นะครับผม จุบจับจุบจับอยู่ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับผม ของมันอยู่ในน้ำเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม สามคุณพลนี้ลงแค่สามหลังครับผม นี่ครับผม สามหลังของเรา ลงไปแล้วนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไผ่เขียว นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับผม แดดยังไม่ออกเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ไม่รู้จะมีตัวให้ทุกคนดูหรือเปล่า โอเคครับผม ตามลุ้นกันครับผม มีเวลาถึงประมาณบ่ายโมงครับ จัดไป ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะครับผม เป็นเหยื่อชุดที่สองแล้วนะครับ ก็มีแวะมาทักทายอยู่นะครับผม หลังแรก หลังขวามือครับผม นี่ หลังนี้ครับ แวะมาทักทายนิดนึงครับผม แล้วก็ไป แดดก็ยังไม่ออกเลยนะครับผม เก้าโมงแล้ว อุปสรรคสำคัญเลย ตามลุ้นกันต่อครับผม สถานการณ์ตอนนี้นะครับผม ดูแย่เลย ฝนก็จะตกนะครับ ปลาก็ไม่กิน เฮ้ย มาอีกแล้วครับผม เสียงลมมาแล้วครับ ฟ้าครึ้มเลย เป็นไรครับผม เดี๋ยว ถ้าวันนี้ไม่เข้าเดี๋ยวเรามาแก้มือวันที่มีแสงแดดครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับผม เข้าทีเดียวเอง ก็ว่าจะนั่งจนถึงบ่ายนะครับผม ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่ เฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็วันที่สองครับผม หลังจากที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่แดดไม่ออกเลยนะครับผมที่ว่าฟ้าครึมๆนะครับ ผมก็ วันนี้มาแก้มือครับผม เถิบมาอีกนิดนึงตรงที่เดิม ตรงนั้นเหมือนเขาเอาปลาสดไปลงครับผม ปลาไม่ค่อยเข้าครับเหม็นเหยื่อสดด้วย ผมก็เลยเถิบมาอีกที่หนึ่งครับผมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศหน้าหมาย อยู่กับน้องหมาครับผม วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ โอเคครับผมวันนี้เรามีเวลาทั้งวันแดดก็ออกนะครับผม ตามลุ้นกันครับผมลงไปทั้งหมดสี่คันครับผม หลังแรกมาทักทายครับผม หลังแรกขวามือ หลังนี้ครับผม นี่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 หลังนี้ มาทักทายครับ เดี๋ยวรอให้มาทักทายอีกสักครั้งก่อนครับ ค่อยไปวัด โอ้โห มีอาการนะครับผม เหยื่อหมด มีอาการมีอาการ นี่ไงตัวปลา นี่ไงตัวปลา นี่ ตัวปลา โอ้ ได้ปลาน้อย น้อยปลาจ้อย โอ้ตัวปลา ปลาอะไรวะเนี่ย
ลงก่อนดิ
โอ้เจอแต่ปลาสร้อย ปลาสร้อย เอาเปล่า มันมีถุงใส่ไหม
ไม่มี
เอาเอาอันนั้นมาใส่ขยะ
ปลาปุด นี่นี่
หลังที่สองครับผม หลังที่สองมีอาการครับ หลังนี้ หลังนี้ครับนี่นี่หลังนี้ ตึกสองทีแล้วครับ อีกจากตึกก็จะวัดแล้วครับ น่าจะเป็นปลาน้อย น่าจะอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวขอวัดดูนะครับผมน่าจะอยู่แล้ว โอ้เบาหวิวเลย เบาหวิวเลย โอ้ ไม่อยู่ ไม่อยู่ มันหลอก ไม่อยู่ครับ หลังแรกครับผมหลังแรกมีกัน เบาจัง เบามากเลยนะ ตึกสองทีสามที ไม่อยู่ครับ ทีนี้ตึกอย่างแรงเลย เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้ หลังแรกมีอาการครับทุกคน หลังแรกหลังแรกหลังแรก อยู่ไหม อยู่ไหม หลังแรกหลังแรก อยู่ไหม หายเงียบใจ อยู่ไหมเอ่ยหลังแรกหลังแรก หลังแรก โอ้ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ กินต่อหน้าเลยนะแต่ โอ้ ไม่อยู่ ทำไมมันไม่อยู่ นี่จะตีใหม่ เฮ้ยเหี่ยว กินต่อหน้าเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้นี่แต่ไม่อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับผม ปลามันกินอยู่นะครับ มันกินแบบกินแล้วก็หายไปแล้วมันไม่อยู่ มันก็มีทักทายเข้ามาทักทายเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็หายไปมันไม่ได้กินยาวๆต่อเนื่อง ตามลุ้นกันต่อครับผมว่า สามสี่โมงก็เก็บแล้วครับ โดนปลาขาวปลาสร้อยไปสามตัวครับ แต่ตัวเท่านิ้วโป้เลย <laughs> เลยให้เด็กๆไปครับผม ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับผม แช่จักชั่วโมงครึ่งนะครับผมสี่โมง โอเคครับผม <laughs> น่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับนี่นิ่งกิ๊กเลยวันนี้ ปลาไม่กินเลยนะครับผม มีปลาสร้อยสองสามตัว ที่เหลือก็กินแบบระแวงครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาตามแก้มือกันใหม่ครับ ขอตัวเก็บเบ็ดก่อนนะครับผม